มีอยู่คดีหนึ่งนะครับที่เรียกว่าหลายคนเนี่ยให้ความสนใจมากแล้วก็แบบโด่งดังในช่วงเวลาหนึ่งนะครับเป็นคดีเกี่ยวกับเรื่องของการล่วงละเมิดนะซึ่งผู้หญิงเนี่ยที่เขาไปร้องเขาก็เป็นถึงแบบดาราเป็นคนในวงการบันเทิงนะครับโดยที่ไปร้องเรียนว่าเฮ้ยมันเกิดเหตุที่เขาไม่ได้ยินยอมเนาะแล้วก็ผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยชื่อว่าคุณเอ็มนะครับซึ่งเป็น หลานชายของอดีตรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศทีนี้เนี่ยก็มีการสู้คดีกันนะครับทางคุณเอ็มก็ปฏิเสธในทุกๆข้อกล่าวหาแล้วก็ยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองแล้วก็มีการได้ยื่นประกันตัวไป โดยวันนี้เนี่ยทางศาลเองนะครับก็ มีการอ่านคำพิพากษาลับหลังจำเลยนะมีการยึดเงินยึดเงินประกันอะไรต่างๆนานาเพราะว่ามีการออกหมายไปแล้วเนี่ยคุณเอ็มไม่มานะครับแต่ว่าศาลเนี่ยมีการยกฟ้องคดีดังกล่าวนะครับเนื่องจากว่าหลักฐานต่างๆเนี่ยก็มีไม่ไม่ไม่มากพอที่จะ ดำเนินคดีกับทางคุณเอ็มได้นะครับนั่นก็คือคุณเอ็มก็กลายเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ไปนะครับแล้วก็ศาลก็มีการยกฟ้องเนะซึ่งสีหน้านะครับของทางจำเลยหลังจากที่ศาลมีคำสั่งยกฟ้องเนี่ยก็เรียกว่า มีอาการเศร้าเลยอืมประมาณนี้อ่ะก็ถือว่าเป็นการ จบคดีดังกล่าวนะครับว่า คุณเอ็มก็ถือว่า เป็นผู้ที่บริสุทธิ์นะครับจากคดีดังกล่าว